อัลลอฮุมมะบาริกลีฟินเมาตวะฟีมาบะดันเมาตอ่าอ่านี่นาคีโคและพี่น้องวันละยี่สิบห้าครั้งหรือบางคนถ้าต้องการที่จะเอาผลบุญชาฮิด นะชาฮิดนี่ผลบุญมากอยู่แล้วเนาะอย่าลืมว่าคนที่ตายในสนามรบจริงๆเนาะเพื่อปกป้องศาสนานั้นไอ้นั่นก็คือได้เข้าสวรรค์อยู่แล้วไม่ต้องสอบสวนไอ้นั่นไม่มีปัญหาใดๆแต่บุเราเด้อ่าพี่น้องที่เอาผลบุญเทียบเท่ามั่ง ถ้าเทียบผลบุญเทียบเท่านี้ นะก็ให้เราอ่านดูอา ดูอาอะไรพี่น้องที่เทียบเท่าผลบุญชาฮิดได้นี่ ดูอานี้สั้นๆพี่น้องขาไม้อยู่แล้ววันละยี่สิบห้าครั้ง อัลลอฮุมมะบาริกลีฟินเมาตวะฟีมาบะดันเมาตอ่า เท่านั้นแล้วพี่น้อง อ่าไม่ยาวเร่งเราปว่าได้เลยเนาะ อ่าอัลลอฮุมมะบาริกลีฟินเมาตโอ้อัลลอฮ์ขอให้ท่านจงให้ความบารอกัน ความสิริมงคล ตอนที่ตาย วะฟีมาบะดันเมาตและเหตุการณ์หลังจากที่เราตาย อ่านี่นาคีโคและพี่น้องวันละยี่สิบห้าครั้งแต่ในความหมายของดุอานั้น อย่าลืมว่า ตายไปนั้นพี่น้องก็คือตายในสภาพที่มีความสิริมงคลนี่แหละ อัลลอฮ์จะให้ความบารอกัตอัลลอฮ์จะให้ความผาสุกอัลลอฮ์จะช่วยเหลือ อ่า อันนี้ของเสริมเลยฮะอ่าถ้าเป็นเก๋งนั้นพี่น้องลิปลีคีมินวะฮอมัวเทียมเคยนั้นเราใช้ครบเม็ดแล้วเลยฮะอันนี้พุ่งชูรสนะอะไรแล้วแต่ไม่ใช่อัลลอฮุมมะบาริกลีฟินมอแต่มายังไม่เล่นสักวักวันนี้ กับเราเหมือนกันเลยเนาะอืม เครื่องไม่ทิมที่พี่น้องนั่นใส่น้ำในหม้อลงเลี้ยงเอ๊ะใส่เป่งหวานจากอิติสานาวร้อย แสดงว่าเครื่องกันครบหมดเลย อ่าไอ้นี่นี่ อ่าสมนาวเออว่าเออ อ่าผงชูรสหรือว่าไปเลยนะอืม เพราะฉะนั้นนะเมื่อไอ้นูมันยั่งอยู่แล้วที่เราทำอยู่เป็นประจำนั้น เติมตรงนี้เข้าไป เนี่ย ใครที่ช่วยได้แหละพี่น้องช่วยไม่ได้เลยมาละคนโดนให้ใจหมามามานะ โตให้ลูกล้านเต็มเรื่นกันที่พี่น้องเนาะ ร่างเคยร่างมั่นกัน อาม่านเคยอาม่านมั่นกัน อืม นั่นแหละที่นบีบอกว่า ยัสบาอุลมัยยิตซาลาสตนนบีว่าตีตามไปกับมายัตที่โบนั้นพี่น้องสามสิ่ง ที่ตามไปกับเราที่โบนั้นเปื่อนห้ามไปเร็วนั้น สามสิ่งนี้ก็คืออะห์ลูฮูวามาลูฮูวาอามาลูฮู อะห์ลีก็คือครอบครัว ไปพี่น้องตามไปโบกันไหมเออ อ่าโลกโลกล้านล้านพี่น้องปัญญาหรือสามีตามไป วามาลูฮูสองนบีว่าทรัพย์สิน ทรัพย์สินตรงนี้แหละครั้งสมัยนบีก็คือลูกทาส ลูกทาสเนาะลูกทาสนี่เป็นทรัพย์สินของคนตายละคนตายเป็นนายทาสละ เอ้าลูกทาสมันก็ไปกันพี่น้องไปส่งนายทาสที่กุโบ สามวาอามาลูฮูอามานพี่น้องอ่าเนี่ยอามานที่เรา สะสมที่เราทำไว้กับตัวเรานี่ไอ้นี่ตามไปกัน สามสิ่งนะพี่ว่า แต่ฟายารจิโอ อิสนานี้นบีว่าลบเสียสอง วายับโกวาฮิดนที่เหลือนั่นหนึ่ง อืม ไปสามลบสองเหลือหนึ่งอะไรเอ่ยพี่น้องคนจะเรียกว่า <laughs> เออตามไปโบว่าไปสามลบสองเหลือหนึ่งเนี่ยนบีก็เฉลยให้ต่อแล้วว่ายารจีอูอะฮลูฮูวามาลูฮู อะฮลีนั่นลบ โบโลกลบพี่น้อง พาทามันลบเหล็กลุ่มมันกลบมันทันเม็ดเนาะ ลบก็แล้วเอ้เด็กก็ตู้มาตุระว่ะนี่ปะฟังเมทที่เนี่ยเด้เด้เด้ดูผักพวกตู้มาตุระไปแล้วพี่น้องอ่าหันบโรกะหิน ไม่ ไม่ตรงทายเซ็ตไม่ตันเซ็ตดีไปแล้ว โลกเมียลบลบหมดพี่น้อง และวามาลูฮูสับสินก็ลบ สับสินนี้ถ้าเป็นโลกทาสก็ลบถ้าเป็นรถมายัดเพื่อนผ้าตุกมายัดเป็ดชงก็เพื่อนขับลบพี่น้องลบหมด แต่วายับบะโกวาฮิดนนี้วายับบะโกอามาลูฮูนามบีวาที่เหลือก็คืออามานที่เราทำ เนี่ยไปผมเราพี่น้อง อ่าถึงเพราะฉะนั้น เราก็ต้องสะสมไว้ให้กับตัวเรา เนาะ นะอย่ารับไอ้โลกมันก่อยทำให้ว่าล้านมันก่อยทำให้ไอ้นู่นทำมันทำให้กันทำดูดินล้านเลยพี่น้องอะเนาะอ่าแต่ไอ้เราล่ะ เราทำเอาเอง ผมบอกประจำบางคนบูชายเรานี่ขี้ข้าทุนนะ เพราะว่าอิหมัมมาถึงเด้เบียร์ทำบุญมาจิตโนยี่สิบสิโดเตบุญยิงโดเตบุญยิงโดอ่าเนี่ยตกลงได้บุญยิงหมดอืม อ่าต้องว่าที่เรามั่งเลยพี่น้องอืมเนาะ เพราะฉะนั้นอัลลอฮุมมะบาริกลีฟินเมาต์วะฟีมาบะดันเมาต์เท่านั้นพี่น้อง ยี่สิบห้าครั้งต่อวันนี้ก็อินชาอัลลอฮ์นะอัลลอฮ์ตะอาลาจะให้ผลบุญเทียบเท่ากับชะฮีดนะเนี่ย